ย
อ่า เริ่ม stream ได้ ลืมเปลี่ยนชื่อ <laughs> ลืมเปลี่ยนชื่อไลฟ์
เช็คไลฟ์ สอง ดีด้วย ห้าร้อยห้าสิบห้า
แป๊บนึงนะ ขอ set YouTube ก่อน
ครึ่งตัวดูแอปแดงครึ่งตัวดูต่อต่อ
อีพีหก อี พี หก
อี พี หก สมาก้า
เนี่ยนี่ไม่
เดี๋ยวนะ อี พี หกสมาก้าเอาจริงเหรอน้องนี่ก็บันบอได้
ได้สิ ห้าสิบห้า
นั่น
อี พี หกสมาก้า
ไม่ได้นะ
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าจะพิมพ์จริงอ่ะอ๋อตกใจ
อึ๊บโอเค
ตกใจหมดนึกว่าจะพิมพ์จริงคำว่าสมาก้า
อ๋อ ถ้าพิมพ์สมาก้าเข้าไปคนน่าจะงงอ่ะสมาก้าเกี่ยวอะไรกับ Senctaria
เช็คไลฟ์ สอง ดีด้วยนะ ห้าสิบห้า
กำลังกำลังเปิดอยู่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้ แล้ว
อ๋ออ๋อเมื่อกี้เปิดแล้วเหรอไม่ได้
อาหารเต็มตู้เลย
เมื่อกี้เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วกำลังเปิดอยู่
มองแทบไม่ทันดูซิเหลือกี่วันแล้ว
Chicken sandwich เก็บก่อน
เฮ้ยแล้ว
แป๊บนึงนะตัวนี้ชื่ออะไรแล้วนะลืมละหมดแล้วลืมหมดแล้วไม่ได้เรียกนาน
เออนั่นสิงือพี่ก็งือเหมือนกันเออนี่ไง กูจะดูใครเออระหว่างที่ Dako มาสองทุ่มคุณโมจิ
นะเค
คุณโมจิไง
ตั๋วแรก ตั๋วแรกโฮลี่จะว่าไปไม่ได้แลกเลยแฮะ
คุณโมจิกระต่ายฟ้าหรอ
ใช่ใช่ใช่
ปลานะเคหรือ
น่าจะพอแก้เหงาได้แล้วเขาอะเล่น Fortnite ด้วยไงแล้วเขามี skin มิกุ Fortnite เข้าไปอีก
อยากกินกระต่ายย่าง
นี่เราเราไม่มีอะไรทำเราเลยวาดรูป black hole เล่นๆ <laughs> ไม่มีอะไรทำวาด
อยากกิน <laughs> อยากกินกระต่ายยังเฮ้ยจะกินคุณโมจิไม่ได้
เนี่ย นี่ไงไม่ไม่มีอะไรทำวาดวาดหลุมดำเลยไม่มีอะไรทำเกิน
อย่านะ ไอ้รูปนี้คุณคุณนะ
คุณคุณอะไรเดี๋ยว
เหมือน เหมือนรูปที่เออเหมือนรูปที่เทสไอไอไอปากกา
ผมหา ไม่ใช่อันนี้หลุมดำอันนั้นมันอุกกาบาตอันอันนั้นอุกกาบาตอันนี้หลุมดำอันนี้คนหาจากพินเทเรสนะเนี่ย
มันคล้ายกัน
อันนี้คนหาจากพินเทเรสนะเนี่ย
คือเอารูปมาใส่เหรอนะอันนั้นอะ
ฮะ อะไรอะ
คือเอารูปมาใส่หรืออะไรอะอันนั้นอะมันสมจริงมากเลย
วาดเอง
โห ตึงจัด อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นหน้าบ้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เสียงน่ากลัวมาก
เสียงเสียงแต่เสียงแต่ เกิดอะไรขึ้นหน้าบ้านเอ๊ะ คง
มันจะเสียงน่ากลัวมากอะ
เปิดยังอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วแป๊บหนึ่งนะ
เหลือสามสิบวันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคปิดได้
ปิดช้า
เออยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยนี่นา
เนี่ยปิดชาร์จ Task Manager มาหน่อยดิ
โอเค
ก็ว่าไม่ได้เปิดโปรแกรมเยอะนะตอนนี้ หรือเป็นเพราะฉัน stream สองที่จริง
โมเดลเป็นไงบ้าง
ๆแหลก
เสียงคือแบบ แยกร่างอีกตัว
อย่างน้อยก็แงกน้อยก็ของพี่แล้วกันนะ
นะ เอาเป็นว่าอัดคลิปแล้วลงนี่แทนดีไหม อัดคลิปแล้วลงแทน
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ สิ่งสิ่งเขาแต่อะ
โอ้โห โม
ใครเลอ
ใครเลย